สวัสดีจ้า มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เออ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย สิมาเว้าเรื่องถูกไล่กลับบ้าน โอ้ย เว้ามันคงสิบ่ฮอดนั่นดอกพี่น้อง เดี๋ยวเว้าเรื่องมาอังกฤษเที่ยแรกก่อนดีกว่า มาอังกฤษเที่ยแรกถูกไล่กลับบ้าน แต่ว่าวิดีโอคือสิบ่ฮอดพู้นดอก มาอังกฤษเทื่อแรกเนาะ ผัวก็ซื้อตั๋วให้มา มาผู้เดียวเด้พี่น้อง ผัวซื้อตั๋วเฮ็ดวีซาให้ มาผู้เดียวตอนปีสองพันสิบเอ็ด ปีสองพันสิบเอ็ด มา เอ่อ ภาษาอังกฤษก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย คบกับผัวบ่ทันได้ฮอดไส ไปพ้อกันสองเที่ย พ้อกันสองเที่ยภาษาอังกฤษเราพื้นฐานเราก็บ่มีแหมพี่น้อง ข้อยก็ปึกกันแหม พื้นฐานก็บ่มี ตอนนี้ก็ยังเว้า เว้าบ่ได้คัก แบบเอาไปเอาก็พอฟังได้นิดหน่อย เว้ากับครอบครัวได้ซื่อซื่อตอนเนี้ยนะ ภาษาอังกฤษหนู บัดนี้อั่น มาปีสองพันสิบเอ็ดเนาะ สิเว้าให้ฟัง มาเช็กองเช็กอินอิหยังถามหมด ผู้ใดเห็นป้ายไอ้ เริ่มตั้งแต่สุวรรณภูมิพู้นล่ะ ใครอยู่มีเอื้อยอั่น ที่ว่าไปเฮ็ด ไปเฮ็ด ไปแต่งงานพร้อมกัน ไปยื่นเรื่องแต่งงานพร้อมกันอยู่อัง ไอ้ อยู่อั่นกรุงเทพเนาะ เพิ่นเป็นคนกรุงเทพอะ ได้เห็นพ้อกันเพิ่นก็มาส่งอยู่สนามบิน ส่งหนูอยู่สนามบินสุวรรณภูมิ ขึ้นเครื่อง เพิ่นเฮ็ดงานอยู่นั่นพอดี ไอ้ บัดนี้ พอขึ้นเครื่องมาเนาะพี่น้อง มันต้องไปลงต่อ ต่อเครื่องอยู่ดูไบเนาะ ต่อเครื่องอยู่ดูไบ บัดนี้ข้อยก็ไปถามผู้ใดมีเห็นพนักงานผู้ใดนี่เห็นป้ายห้อยคอนี่ข้อยย่างถามเด้พี่น้อง ถามก็บ่ได้เว้าบ่ได้เด้พี่น้อง ถามแบบยื่นตั๋ว <laughs> ยื่นตั๋วไอ้ตั๋วเครื่องบินน่ะให้เขาเบิ่งหั้นแหม บัดนี้พนักงานผู้นั้นบอกหนูพู้นน่ะไปขึ้นลิฟต์เธอต้องไปหม้องนั้นหม้อง เธอต้องไปอันนั้นดีดีเซลลิฟต์แล้วก็ไป ซี้ไปข้างเทิงหั้นแหม บอกเราไปแหม บอกข้อยพู้นน่ะ ข้อยก็ไปโผล่หม้องเอากระเป๋าพู้นน่ะพี่น้องเอ้ย ดีตั่วข้อยกลับคืนมาได้อะ ไปโผล่ออกไปเอากระเป๋าพู้นน่ะ เอาเลยว่าเอ้าบ่แม่นก็เลยไปถามพนักงานหม้องอั่นนั่นอีก call center อีก เขาเลยบอกว่าเธอต้องไปนั่นไปนี่อิหยังซี้นะ ก็ตามข้อยก็บ่รู้เรื่องดอก เขาเว้าหยังน่ะ ข้อยก็ย่างตามนิ้วชี้เขาน่ะพี่น้อง เขาบอกข้อยไปทางใด ข้อยไปพ้อพนักงานหม้องใดข้อยก็ยื่นตั๋วให้เขา เขาซี้ไปทางนี้ข้อยก็ไป ข้อยไปพ้อพนักงานอีกข้อยก็ยื่นตั๋วให้เขาอีก เขาก็ซี้ข้อยไปทางนี้ จนไปพ้อคนไทย เขาสิต่อเครื่องไปอั่น ไปเยอรมันมั้งถ้าจำบ่ผิด เขาสิต่อเครื่องไปเยอรมันพี่น้อง เขาก็เลยไปนำเขา เขาก็เลยพาไปเช็กอิน เออ อั่น ไปอั่น ไปอั่น บ่แม่นเช็กอิน ไปอั่น ตรวจคนเข้าเมืองเนาะ ตม. ไอ้ดูไบหั้นน่ะ ไอ้ พอไอ้นี่ได้แล้ว ไปฮอด โอ๊ย เขาเอาข่อยไปข้างนอก ดีตั่วข่อยกลับคืนมาได้ จั่งซั้นตกเครื่องพี่น้อง พอไปฮอดไปหม้องไอ้ gate ถามสุดทาง ไปหม้อง gate เจ้าของแล้ว บ่ทันได้เท่าใด ข่อยขึ้นเครื่องเกือบคนสุดท้ายพี่น้อง ท้ายท้ายแหม โอ๊ย การเดินทางประมาณรวม รวมต่อเครื่องต่อหยังก็ประมาณสิบหกชั่วโมง สิบเจ็ดชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อเครื่องบัดนี้อั่น ขึ้นเครื่องก็บ่กล้าหลับกล้านอน เป็นแบบคือเราขึ้นรถเที่ยแรกมันสิฮอดป้ายกูไปน้ออิหยังซี้แหมพี่น้อง แต่อยากหัว ภาษาอังกฤษก็บ่ได้ มาอังกฤษผู้เดียว คักบ่ข้อย บัดนี้อั่นต่อเครื่องไปขึ้นแล้วแล้ว อั่น ก็มีฝรั่งนั่งข้างข้างกินไวน์ ไอ้ผู้ชายเนาะ เพิ่นก็ทรงแบบย่างขาไอ้นี่ใส่ไม้คันเท้านะ กินไวน์ก็กินไวน์เหี่ยใส่ข้อยพี่น้อง ข้อยก็ใส่กางเกงอั่น ใส่กางเกงยีนส์เนาะ กินไวน์เหี่ยใส่ข้อยแหม ข้อยก็เทิง เทิงเป็นคนวินหัวแบบขึ้น ขึ้นเรือขึ้นรถจั่งซี้ข้อยวินหัว ขึ้นเครื่องก็วินน่ะแหมพี่น้อง มาเฮ็ดไวน์เหี่ยใส่ข้อย ข้อยละสูนว่าซั้น บัดนี้พอมาฮอดอังกฤษเนาะ พอมาฮอดอังกฤษต้องไป อั่น ผ่าน ตม. เขาอีก ข้อยก็ยื่น ยื่นเรื่องเขาก็สิถามว่ามาหยังอิหยังประมาณนี้ล่ะ มาหยังประมาณนี้ล่ะ ข้อยก็ยื่น ข้อยก็ เออ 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 แบบ บ่ บ่ แบ้แบ้ ข้อยไป ไปนั่นล่ะพี่น้อง พอมาแล้วมาเอา มาเอากระเป๋าเนาะ มาท่าเอากระเป๋า ตามก้น ย่างตามก้นเขาข้อย มาเอากระเป๋า มาท่าเอากระเป๋าแล้วย่างออกมาข้างนอก ข้อยก็ย่างตามก้นเขาล่ะ ผู้ใดไปทางใดข้อยไปนำ ออกมาแล้วแล้ว มาพ้อหน้าผัวยืนพอลอท่าแบบ มา เขาก็ตก เขาก็สิ เขาก็ท่าเราแบบว่า มันสิมาถูกบ่น้ออิหยังประมาณนี้คือกัน พอเห็นหน้าผัวแค่นั้นแหละพี่น้อง ข้อยถิ้มกระเป๋าลงแบบปึ้ง เทิงกระเป๋าลากเทิงกระเป๋าน่ะ ข้อยถิ้มลง ข้อยไห้แบบว่า มันการเดินทางแบบ ทางระยะไกลอะพี่น้อง แล้วเราไปผู้เดียวแล้วเราไปบ่เป็น เออ ถ้าว่าอยู่ไทยก็ยังพอว่า เออ ได้ถามได้อ่านออกอันนี้ ภาษาอังกฤษบ่ได้น่ะแหมพี่น้อง แบบบ่มีพื้นฐานน่ะแหม เว้านำผัว ไอ้แต่กี้อะคบกันใหม่ใหม่ Skype หมดมื้อหมดวันบ่ได้เว้ากันเดะพี่น้อง เบิ่งแต่หน้ากันเว้า <laughs> เว้าบ่ได้น่ะแหม อั่น อันนี้ทางนี้เลิกงานมา ทางนี้เลิกงานมา อั่น ไอ้กับ Skype เนาะ เล่น Skype แต่กี้ ก็เปิดนอน ต่างคนต่างนอนเปิดซื่อซื่อนี่แหมพี่น้อง บัดนี้ผัวข้อยก็เป็น เป็นประมาณแบบว่า เราเว้าหยังก็ อื้อ อื้อ เอ้อ เอ้อ ไปนำเราน่ะแหม ข้อยก็เลยเป็นบ่เก่งภาษาอังกฤษ เพราะว่าเข้าใจบ่เข้าใจก็อื้อนอไปนำข้อยน่ะแหม นั่นล่ะ ก็เลยบ่ ก็เลยบ่เก่ง เพราะว่าเขาบ่เข้มงวด เขาแบบ มันบ่เข้าใจมันก็อื้อไปนำข้อยน่ะแหมพี่น้อง ข้อยละสูน จนซุมื้อนี้ข้อยยังสูน ถ้ามันบ่แม่นมึงก็ต้องบอกกู อิหยังประมาณนี้นะ นั่นล่ะ ไอ้กลับไปเว้าเรื่องฮอดมาฮอดอังกฤษเนาะข่อยก็ถิ้มกระเป๋าลงข่อยก็นั่งไห้งืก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 เนาะ ขากางเกงก็เปียกไวน์พี่น้องเป็นขวดเนาะ เขารินใส่แก้วแล้วเขากินมันเหี่ยหัวแต่รินใส่แก้วน่ะแหมบ่ทันได้กินน่ะแหม อันผัวก็เทิงเหม็นกลิ่นไวน์เทิงได้กลิ่นไวน์เป็นหยังเป็นหยังผู้ใดเฮ็ดอิหยังซี้นะ เขาก็ตกตกใจ ข่อยก็ยืนไห้เป็นหยังเป็นหยังกูเมื่อย <laughs> ในใจแบบอยากร้องแบบกูเมื่อยจั่งซี้นะ แบบ เดินทางครั้งแรกเราเป็นแบบมันตื่นเต้นมันบ่ได้หลับได้นอนแล้วมันเดินทางระยะไกลมันแบบภาษาเราก็บ่ได้แหมพี่น้องมันท้อมันเมื่อยแหมมันอูอั่งหั้นแหมจักสิว่าจั่งใดคือจั่งแบบ ความรู้สึกเราเดินทางไปกรุงเทพใหม่ใหม่น่ะแหมแต่มันมันหลายเท่ากว่าอยู่นะกว่ากว่าเดินทางในประเทศเราเนาะเดินทางออกนอกประเทศแล้วเดินทางผู้เดียว โอ๊ยโอ๊ยบัดนี้ผัวก็มารับแล้วแล้วผัวก็มารับรับขึ้นรถแล้วแล้ว พี่น้องเอ้ยข้อยก็เป็นคนวินรถอยู่แล้วเครื่องวินเครื่องบินลงมาเมื่อยแล้วก็แล้วบ่ได้หลับได้นอน บัดนี้มาขึ้นรถ โอ๊ยโอ๊ยมาต่างประเทศส่วนมากมันสิเป็นวงเวียนไฟแดงแทบบ่มีเด้อพี่น้อง ไฟแดงแทบบ่มีข้อยเป็นคนวินรถอยู่แล้วน่ะฮากพี่น้องฮากสุด <laughs> ฮากสุดที่ฮอดบ้าน ระยะทางอั่นจากสนามบิน จากสนามบินมาบ้านประมาณชั่วโมง ชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงครึ่งเอ้า โอ๊ยวนเวียนวงเวียนสนั่นหวั่นไหวพี่น้องวงเวียนก็สิเป็นไปจั่งซี้ล่ะเขาก็สิปู๊ดแบบ วงเวียนอยู่นี่ทางทางเราเลี้ยวอยู่พี้มันมันบ่แม่นสี่มันบ่แม่นไฟแดงเนาะพี่น้องเพราะมันสิได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอันนี้มันต้องโค้งไปจั่งนั้นก็โค้งวงเวียนไว้โอ้ข้อยสิตายข้อยสิตายญ้อนวงเวียนพี่น้องข้อยมาใหม่ใหม่น่ะ คนวินรถอยู่แล้วเนาะอยู่นี่เขาก็เป็นทางเขาเขาก็ไปปื๊ดปื๊ดเขาบ่ได้ว่ามาชะลอใส่หยังเนาะโอ๊ย อันผัวจอดรถประมาณสี่ห้าเที่ยนี่ล่ะสั่วสิฮอดบ้านจอดรถให้ข้อยฮากข้อยก็เออ <laughs> แต่อยากหัว มาแบบทุลักทุเลคักมาอังกฤษเที่ยแรกหั้นนะ มาอยู่ได้ มาอยู่ได้อ่ามาฮอมา holiday เนาะมา holiday มันวีซามันมาได้หกหกเดือนเนาะพี่น้องเนาะมาอังกฤษเนาะก็กะว่าสิมาเต็มหั้นละก็กะว่าสิมาเต็มอ่าหกเดือน บัดนี้ บัดนี้ก็เลย ก็เลยอยู่บ่ฮอด <laughs> อยู่บ่ฮอดอยู่ได้สี่เดือนพี่น้องถูกเขาไล่กลับ <laughs> โอ๊ยถูกเขาถูกเขาไล่กลับไทยพี่น้อง ว่าแล้วเดี๋ยวคลิปมันสิยาว เดี๋ยวก็สิมาเว้าต่อว่าเป็นหยังข่อยคือถูกไล่กลับไล่กลับไทยเนาะพี่น้อง ก็บ่เชิงว่าขับไสไล่ส่งดอกแต่ว่า มึงต้องกลับจั่งซี้นะ ไอ้บังคับทางอ้อมอะนะ นั่นล่ะเดี๋ยวสิมาต่อเอาเอาแค่นี้ก่อนพอ พอ เอ่อ พ่อเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะนั่นล่ะเอาแค่นี้ก่อน มันยาวแล้วเดี๋ยวสิอัปโหลดคลิปยาก ไปเทื่อละสิบนาทีสิบนาทีพอ โอเคจ้ะ บายบาย แล้วสิมาเว้าต่อเรื่องเป็นหยังคือถูกไล่กลับไล่กลับไทยเนาะจ้ะ โอเค ฝากกดติดตามหน่อยเด้อจ้า ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง เดี๋ยวอัดต่อเนาะ ฝากกดติดตามกดซับซับตะไคร้ใบมะกรูดคือเก่าแล้วล่ะจ้ะ โอเค บ๊ายบาย แล้ว ต่อกันคลิปหน้านะจ๊ะ